ไม่ พูดเหมือนพี่แอมเลยพูดเหมือนผู้จัดการเราเลย
เออ ยังไงคะ
คือพี่แอมก็บอกว่าน้องคะทำงานบ้างไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเรารู้สึกว่าเราสบายตัวแล้วอะแบบ
เออ อืม
อย่าง อย่างนั้นตอนนี้คือมีงานอะไรยังไงบ้าง
คือ
โอ้โห
โอ้
หมาย
แรงมาก
หมายถึงว่ามีรายการหนึ่งรายการเรื่องแชร์ถูกไหมเออ
มีหนึ่งรายการค่ะ
อืม
แค่นั้นก็อยู่ได้แล้วเหรอ
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นพอ
ประ
สวยๆ
ประจำวันของพี่มี่คือทำอะไรบ้างคะตื่นเช้ามา
ก็คือก็ตื่นเช้ามาก็ เตรียมตัวไปส่งลูกค่ะก็คือตอนนี้ก็เลี้ยงลูกเอง
อ่าฮะ
100%ค่ะก็คือไม่ได้มีพี่เลี้ยงแล้วเราก็เลยรับส่งลูกพาลูกไปเรียนพิเศษหรือเข้าร้านเข้ากิจการดูธุรกิจกิจการของเราแต่ละอย่างค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
บ่าย 2 โมงครึ่งก็ไปรับลูกค่ะก็ไปเรียนพิเศษก็ไปอยู่แก๊งเมามอยกับแก๊งแม่ค่ะแล้วตอนเย็นก็
อ่า อืม
กลับบ้านทานข้าวกับสามี
อ่า
โอ้โหวิถีชีวิตนี้ทำบุญด้วยอะไรคะเอมมี่คะ
ไม่รู้จะถามอะไรเลย
ไม่ได้พูดให้แบบ <laughs> คือก็อันนี้คือชีวิตเราจริงๆเราเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็
เออ
โชคดีค่ะก็ยังมีเพื่อนๆแบบว่าช่วงนี้ก็ออกมาเจอเพื่อนบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆกับงานในวงการคือทิ้งไปเลยไม่เอาแล้วอย่างนี้เหรอคะหรือว่ายังไง
ตามที่เราเคยพูดว่าเราจะไม่เล่นละครแล้ว
เออ
ค่ะ
พักผ่อนก็ยังยืนยันคำเดิม
ค่ะ ยืนยันยืนยันมีความสุขมาก
ว่ามันไม่หวย
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงความคิดนี้ได้เลยใช่ไหมพี่
เออตอนนี้ยังมีความสุข
เปล่า
อยู่อะค่ะแล้วมันก็เพิ่งจะ2-3
เอาประโยชน์
ปีเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ได้รับค่ะตอนนี้ก็ happy enjoy เพราะว่าลูกรู้สึกว่าช่วงนี้วัยของเขามันเป็นวัยที่เขาโตเร็วมากอะคือแบบเปลี่ยนไปในทุกแบบ2-3 วันก็รู้สึกว่าโตอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากใช้ทุก moment นั้นอยู่กับลูก
ไม่งั้นถามในความสุขทุกๆเช้าที่ตื่นมามันคืออะไรสำหรับเอมมี่
ก็ใส่น้ำเวลาเขาพูดว่าแบบใส่น้ำรักแม่ที่หนึ่งรักแม่ที่สุด I love you so much ตื่นมาแล้วก็ I love you so much แล้วก็มาหอมมาหอมอันนั้นคือความสุขของเราอะ
ก็คือซ้ายสายน้ำขวา
สามีสิคะแล้วก็
สามี เออ อะไรคืออะไร
เอา ก็หอมตรงอื่นบ้างไม่ได้ต้องหอมแค่นั้นอย่างเดียวเออ
อ๋อ
อันนี้เขาต้องทำทุกวันเป็นประจ
ก็คือจริงจริงๆด้วยความโชคดีก็คือมีเป็นคนชอบโชว์ว่าเราแบบรู้สึกยังไงอยู่แล้วอะค่ะแล้วสามีก็เป็นแบบนั้นด้วยลูกก็พลอยเป็นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ำอ่า
ตรงนี้มันเลยเหมือนกับทำให้ความรักของเรามันแบบแน่นแฟ้นมั่นคงขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างล่าสุดก็จัดทริปไปเที่ยวกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่มีสายน้ำก็ไม่ได้ไปไหนกันสองคนเลยค่ะก็เลยจัดทริปแต่ว่าออกจากประตูบ้านก็คือแบบคิดถึงลูกแล้วก็เลยแบบเฮ้ย3
ค่ะ
วันแป๊บเดียวแบบไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะก็จะมีทริปมีดินเนอร์มีอะไรอย่างงี้อยู่บ่อยๆค่ะ
หลายคนแซวหลายคนแซวว่าแบบสามีเราคลั่งรักตั้งแต่แบบไม่สิ้นสุด
จริง
นับวันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน
มันก็อยู่ที่เราทำตัวดีเปล่า
เออ
อะไรเอากูเหรอ
ๆเสน่ห์มัดใจเสน่ห์มัดใจของเราที่ว่าเอาเขาอยู่หมัดนี่คืออะไรอะคะ
กูเหรอ
ก็ จริงๆมีว่าทุกๆวันนะคะมีจะเอาใจตัวเองเนี่ยไปใส่เขาเยอะๆให้รู้ว่าแบบ เขาต้องมีความต้องการอะไร ในฐานะเราเป็นภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบอยากให้ภรรยาเขาเป็นแบบไหนเราก็จะพยายามเป็นแบบนั้นให้เขา
แสดงว่าเขาไม่เคยเบื่อเราสักวันเลยเหรอเพราะว่ารูปที่เขาลงรูปที่เราลงก็คือดูแบบพรีเวดดิ้งทุกรูปเลยแบบภาพสวย
ค่ะก็อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะ
เออเออ
ก็ต้องพยายามทำให้เขารักเราทุกๆวันค่ะมากมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
จริงๆพอทุกอย่างมันดีไปหมดอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาทิเช่น
ก็ คือมี่ว่ามี่ก็จะเป็นคนคือเราต้องมีความเราเป็นสาวแบบเรียบร้อยหวานใช่ไหมแต่เราก็มีต้องเปรี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความเฟี้ยวฟ้าวบ้างให้เขารู้สึกเอ้ยอะอย่างเงี้ยค่ะคือก็ไม่งั้นเดี๋ยวมันแบบกราฟมันจะตรงเกินไปเราก็ต้องมีขึ้นลงบ้างนิดหน่อยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยแบบผู้หญิงแบบนี้มันหาไม่ได้ที่ไหน
อ่า อ่า อ๋อ
เออก็คือหลากหลายรสชาติหลากหลายรสชาติ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะมันก็ต้องมีหลายรสชาติค่ะแล้วก็ทำอะไรที่เซอร์ไพรส์เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอะไรแบบหน้าที่ภรรยาอย่างเช่นแบบไปซูเปอร์ไปจ่ายตลาดไปทำอะไรที่เกี่ยวกับในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยบกพร่องเลยแล้วก็ทำให้เขาแบบตื่นมาแล้วเขารู้สึกว่าอุ้ยบ้านสะอาดบ้านสวยในสไตล์ที่เขาชอบตลอด ในส่วนของความแบบซุกซนบ้างก็มีกลับดึกบ้างโดนบ่นนิดหน่อยเช้ามาก็
อ่า อ่า
ไปง้อนิดหน่อย
แต่ไม่ใช่ดึกเท่ากับคุณเอมี่กลิ่นประทุมนะ
ก็อยู่กับมันนั่นแหละ อยู่กับมันนั่นแหละ
เออ
ใช่ค่ะ
เออจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนมองว่าสามีเราเป็นคนค่อนข้างที่จะตามใจเรามาก
ค่ะ
ณวันนี้ก็คือ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมตามใจมากตามใจมากค่ะ
อืม
แต่ว่าจะมันคือมีคิดว่ามันเป็นเรื่องของช่วงของอายุที่เราห่างกันด้วยอะค่ะแล้วก็จะในสายตาเขาเราก็เหมือนเด็กตลอดเวลาค่ะเราก็เลย ก็ให้มันเป็นแบบนั้นไปเรื่อย
คำว่าตามใจคือยังไงพี่นี่คือเราต้องการสิ่งไหนเขาก็จะ
ขออะไรได้หมดอะไรอย่างนี้เหรอ
จัดให้ทุกอย่าง
ๆใช่ค่ะอย่างเมื่อก่อนเราขออะไรก็จะได้ทุกอย่างคือเดี๋ยวนี้เราก็จะรู้สึกว่าแบบเออพอมีลูกก็ถ้าลูกก็ลูกก็ได้ทุกอย่างค่ะแต่ว่าสำหรับตัวพี่เองนี่ก็
มีลูกอ่ะ
บางทีก็ รู้สึกว่าเราก็ใช้เงินตัวเองซื้อบ้างทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าอุ้ยเขาอยากดูแลเรามากขึ้นมันเป็นแท็กติกบางอย่างนะคะ
เขาอยากให้เองนะ
ใช่แต่อย่างที่บอกไงคือเมื่อคืนก็คุยกับเพื่อนๆใช่ไหมเพื่อนๆก็บอกว่าแบบมี่ก็บอกตั้งแต่แรกมี่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามี่ไม่เคยดูแลเรื่องเงินเลยเองว่าหาทำงานมาแล้วก็ให้เขาหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราอยากได้อะไรอ่ะเขาก็จะให้เราแบบนั้น
อ่า อ๋อ
อืม
แล้วยังหนูในหมู่เพื่อนๆกันเองมีเคยแบบอิจฉาเธอไหมว่าทำไมสามีเธอมันแบบว่า perfect complete อะไรขนาดนี้
เออหรือแซวหรือยังไง
มันเกินคนอื่นไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
นี่เพื่อนๆมาสัมภาษณ์กันเลยดีไหม
จริงๆมีแซวๆไหม
ให้เขาเมาเรา
มีไหมมีแบบแอบไปแซวบ้างไหม
ก็ แซวทุกวัน
แล้วทุกวัน
อ่ะอย่างคุณเอมี่กลิ่นเขามีอะไรไหมเขามีแซวเราไหมหรือว่าไง
เออ
เมื่อเทียบกับคุณซีของเขาอย่างเงี้ย
เขา ก็ได้ผู้ชายดีคนนึงแล้วก็แต่เขาจะไม่เหมือนแซวแบบนั้นแล้วเขาจะแค่แบบไร้รำคาญ
เออ
อย่างเงี้ยรำคาญพอรำคาญเยอะ
อ่า
ช่วยเออช่วยหยุดหวานอย่างงี้ปะ
ไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็หวานคู่เขาก็หวานแต่เขาคนละสไตล์
เออ
เขาก็จะแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวอะไรอย่างเงี้ยของเราก็จะแบบ ลื่นๆเลย
มีสมมติเวลาเราลงรูปคู่กับสามีมีคนเข้ามาเม้นเยอะไหมว่าอิจฉาเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่ติไม่เคยอ่านคอมเมนต์เลยเหรอ
มันเยอะไง
เออเขารอแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเราที่แหละเข้าไปอิจฉาเนี่ย
ฉันก็อยากจะพิมพ์เข้าไปว่าไม่ทราบว่าชาติที่เรากู้ชาติมาหรือเปล่ากู้กรุงมาหรือเปล่าเราถึงได้สามีดีขนาดนี้
อ๋อก็ต้องทำบุญเยอะๆนะพี่ตี
เปลี่ยนไอ้ปฏิถึงไหนละ
แรงมา
เจ็บอ่ะ
<laughs> เออค่ะประมาณนั้นค่ะ
อืม แสดงว่าสิ่งที่พี่กำลังบอกว่าต่อให้จะมีคนอิจฉาแต่ว่าสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวเองด้วยที่ต้องปฏิบัติตัวให้ดี
ใช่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 แบบมันก็อยู่ที่เราวางตัวเราทำตัวด้วยอะค่ะให้เขาแบบรักเรามากน้อยแค่ไหนมันก็อยู่ที่ตัวเรา
อืมโอเคนะโอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
นี่ขาบุญนะเนาะ โอเค
เจอกันครับพี่
อ่ะพี่มี่ ถอยหลังนิดนึงครับโอเคอ่ะพี่มี่กล้องน้องนะ